สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอาหารเมนูเพื่อสุขภาพ มีโปรตีนแบบไร้เนื้อสัตว์กันนะคะ และเมนูในวันนี้ก็อร่อยมากนะคะ เพราะว่าเราใช้ซอสผัดยี่ห้อที่แม่ชมโฆษณานะคะ เห็นเขาโฆษณาแล้วก็อยากจะลองมั่ง ก็เลยนำมาลองในเมนูในวันนี้นะคะ เมนูในวันนี้ก็คือผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้แล้วก็ใส่เห็ดนะคะ วันนี้ไปเดินตลาดในตอนเช้ามานะคะ ตอนนี้เป็น Happy Healthy Homey Thailand in Thailand นะคะ <laughs> ไปตลาดมาเห็นเขาเพาะถั่วงอกขายนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ซื้อ แต่ว่าถั่วงอกที่กำลังเพาะมันก็ยังไม่งอกนะคะ ก็เลยลองซื้อมาทานดูนะคะ ซื้อมาถุงละ 5 บาทนะคะ ได้เยอะมากๆเลยนะคะ จากที่เห็นในส่วนผสมของชามนี้นะคะ เราใช้ไปนิดนึงแล้วด้วยนะคะ แล้วก็นำถั่วงอกนะคะไม่ใช่นำเต้าหู้มาหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ ตามชอบเลยนะคะ บุบกระเทียมให้เรียบร้อยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันไปนิดหน่อย แล้วก็ใส่เต้าหู้ที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปทอด ให้เหลืองหอมนะคะ เวลานำเต้าหู้ลงไปทอดก่อน เราก็จะได้ texture อีกแบบหนึ่งนะคะ มันจะมีความแบบว่าหนึบๆ อร่อยกว่าค่ะ นี่นะคะ ทอดให้เหลืองหอมแบบนี้เลยนะคะ เต้าหู้ที่ทำมาจากถั่วเหลืองนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ การรับประทานเต้าหู้จะทำให้เราได้รับโปรตีนที่มากกว่าเนื้อสัตว์บางชนิดถึง 2 เท่า ในปริมาณที่เท่ากันนะคะ หมายถึงว่าในปริมาณเนื้อสัตว์ 100 กรัม เทียบกับเต้าหู้ 100 กรัมเนี่ยก็คือเต้าหู้จะมีปริมาณโปรตีนที่มากกว่านะคะ แถมมีสารเลซิติน ซึ่งมีผลในการลดไขมัน และก็ช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทด้วยนะคะ หลังจากที่เราทอดเต้าหู้พักไว้แล้วนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำมันเพิ่มแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมที่เราสับไว้นะคะ ลงไปเจียวในกระทะใบเดิมนะคะ ในปริมาณที่น้ำมันติดกระทะเพียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จนเกือบๆสุกนะคะ ยังไม่ต้องให้สุกมากนะคะ แล้วเราก็ใส่ซอสปรุงรสนะคะ ตามที่แม่ชมโฆษณานะคะ อันนี้อร่อยมากเลยทุกคน เราใส่ลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็คือพอดีเลยจบเลยนะคะ ไม่ต้องปรุงอย่างอื่นเพิ่มเลยนะคะ ใส่ซอสปรุงรสลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ถั่วงอกที่เราล้างไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่ต้องเติมน้ำนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจากถั่วงอกแล้วก็น้ำจากเห็ดเนี่ย เขาจะออกมาแล้วมันก็จะพอดีมากค่ะ ลดไฟให้เป็นไฟประมาณว่ามากกว่าไฟกลางเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยพริกไทยบดนะคะ ใส่พริกไทยลงไปด้วย พอเห็นว่าเห็ดกับถั่วงอกเขาสุกดีแล้วนะคะ เราก็ใส่เต้าหู้ที่เราทอดลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้เองนะคะ เรียบร้อยแล้วเป็นเมนูผัดถั่วงอกที่อร่อยมีประโยชน์แล้วก็ทำง่ายมากๆค่ะ พอผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วก็ใส่ต้นหอมสีเขียวลงไปนะคะ เพิ่มสีสันนิดนึง คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพียงเท่านี้ก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆจะทานเปล่าๆเป็นอาหารมื้อลดความอ้วน ก็อร่อยได้คุณค่าอาหารทางสารอาหารครบถ้วนเลยนะคะ อันนี้เรียบร้อยน่ารับประทานไหมคะ แล้วก็ขอบอกนะคะว่าอร่อยจริงๆ จะรับประทานแบบนี้เปล่าๆ หรือว่าจะรับประทานกับข้าวก็อร่อยอิ่ม มีประโยชน์มีโปรตีนในสไตล์ของ แพลนต์เบส ค่ะ พอชิมดูแล้วนะคะ ก็อร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะ เห็ดก็กรุบกรอบพอดีนะคะ เต้าหู้ ถั่วงอกก็กรุบกรอบพอดีนะคะ ไม่สุกจนเกินไป แล้วก็ ไม่กรอบจนเกินไปนะคะ ส่วนเต้าหู้ที่นำมาทอดแล้วเนี่ยก็หนึบๆนะคะ ลงตัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ซอสผัดอันนี้นะคะ ก็อำนวยความสะดวกได้ดีมากเลยนะคะ เหมาะกับคนที่ทำอาหารไม่อร่อยเนาะ บางทีเราก็ต้องการรับประทานอาหารอร่อย ก็ลองซื้อมาดูนะคะทุกคน อันนี้เราลองแล้วเราก็เห็นว่ามันอร่อยจริงๆนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียในการทำเมนูเพื่อสุขภาพในสไตล์ของ แพลนต์เบส ให้เพื่อนๆได้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วย Happy Healthy Homey จะมีอาหารเมนูเพื่อสุขภาพมาฝากกันอีกในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ